อัปเดตบอสและกิจกรรมที่เราต้องเจอในเดือนมีนาโฮโอก็มาลูเกียก็มี สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็เช้านี้นะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตนะฮะ กิจกรรมหรือว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนมีนากันนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะคลิปนี้จะคลิปสั้นๆนะฮะรายละเอียดค่อยว่ากันเมื่อกิจกรรมมานะฮะ ก็แน่นอนนะฮะ ไอตัวนี้นะฮะ Correct Ray นะฮะเมื่อวานพูดไปเยอะแล้วนะครับก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะครับ แล้วก็บอส5ดาวครับบอส5ดาวครับ วันที่1ถึงวันที่8นะฮะเป็น เทอร์นาดอสนะครับ นี่ นะฮะ แล้ววันที่8ถึงวันที่21ครับเป็นโฮโอครับ นะฮะแล้วก็วันที่21ถึงวันที่28นะครับทันเดอร์ลอสครับ นะฮะแล้วก็วันที่28ถึงวันที่10นะฮะ10 เมษายนเป็นลูเกียครับ นะฮะก็โอ้หน้าตีก็เนี่ยฮะโฮโอกับลูเกียนะครับ เมกาครับวันที่1ถึงวันที่8เป็นเมกาชาลิซาดวายนะครับ แล้วก็วันที่8ถึงวันที่21ครับเป็นเมกาเมดิชามครับ นะฮะแล้ววันที่21ถึงวันที่28ครับ เมกาวีโนซอลครับ นะฮะแล้วก็28ถึงวันที่10ก็เมกาอาราคาซามนะครับ กิจกรรมนะฮะกิจกรรมมีอะไรบ้าง นะครับกิจกรรมมีอะไรบ้างนะฮะก็จะมี อีเวนต์นะครับวันที่5ก็จะมี อะไรนะเป็นกิจกรรม จับอะนะครับที่จะมีโปเกมอนฮิตมอนทั้ง3ตัวออกมานะครับ วันที่8ถึงวันที่14เป็น Festival of Color นะครับสีสันนะฮะเทศกาลแห่งสีสัน นะ แล้ววันที่11นะฮะเป็น Elite Raid นะครับซึ่งจะเป็น เลจิ นะฮะ เลจิคิดว่าน่าจะเป็นเลจิไฟฟ้ามาก่อนนะครับในวันที่11นะครับ วันที่18จะเป็น Community Day ครับ นะฮะ แล้ววันที่21ถึงวันที่29ครับ เป็น Let's Go Team Rocket Takeover นะครับก็ไม่รู้จะเจออะไรนะครับ ก็ต้องมารอดูรายละเอียดกัน21ถึงวันที่29เลยนะ แล้ววันที่25ครับ Go Battle Day ครับ นะจะเป็นการตีกัน นะฮะ20 เซตนะฮะ100ครั้งนี่นะฮะ สนุกดีนะผมก็ชอบ แล้วก็จะมี งานวิจัยนะครับ งานวิจัยแบบ เขาเรียกว่าอะไรรางวัลงานวิจัยครบ7วันนะฮะก็คือถ้าเราทำงานวิจัยครบ7วัน เปิดจะได้ตัวนี้ฮะ โอ้โห พาราแซกครับ พินเซอร์ครับ สนอแลกครับ จีเบลครับ แล้วก็ฟูฟูนะครับ แล้วก็กูมี่นะฮะ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ชั่วโมงตีบอสครับ วันนี้วันที่1นะฮะ ใครอยากได้เทอร์นาดอสนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะฮะ ชั่วโมงตีบอสนะฮะ วันที่8ครับโฮโอ15ก็โฮโอ เดี๋ยว2อันเนี้ยผมจะตีเยอะๆหน่อยนะฮะ คนอาจจะอยากได้ อาจจะตีหลายวัน ไม่ใช่ตีเยอะๆนะ แต่ช่วงนี้ผมไม่อยู่นี่แน่นอนเลยเนี่ยผมไม่อยู่ งั้น ช่วงวันที่โฮโอมาผมจะตีให้เยอะหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ผมน่าจะไปปีนัง แล้วก็ Thunderlost นะครับ22 มีนานะครับ ก็คือทุกวันพุธนั่นแหละนะครับ แล้วก็29 มีนาก็จะเป็นลูเกียนะครับ ช่วงลูเกียกับโฮโอมาก็จะตีเยอะหน่อยนะครับ Spotlight Hour นะฮะ อันนี้วันพุธใช่ไหม อันนี้วันอังคารครับ อังคารที่ 7 ก็เป็น EV ครับ นะ จะได้ 2x Candy ด้วยในการลบมอน โลเวเลตครับ นะฮะ วันที่ 14 นะครับ 2x นะฮะ XP 2 เท่าจากการ Evo โปเกมอนนะครับ Litten ครับ อันนี้ Stardust คูณ2นะวันที่ 21 นะ อันนี้จะเป็นวันอังคารนะครับ ทุกวันอังคารมันจะมีนะฮะ แล้ววันอังคารที่ 28 ก็จะเป็น โปลิ โป วันอังคาร 28 จะเป็นป๊อปลิโอนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมสั้นๆนะครับ ก็ที่น่าสนใจก็จะมีโฮโอลูเกียวันที่ 8 นะครับ แล้วก็วันที่ 28 นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร แล้วก็มีเมกาใหม่ปะเมกาเมดิชามนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้ตีเมกานะ แต่ว่าตัว ถ้ามีโอกาสก็จะพาตีแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับเช้านี้ไว้แค่นี้ เดี๋ยวผมจะไปปั่นจักรยานนะฮะ ไปเปิดกล่องซะหน่อยนะครับผมเอาไอ้ตัวนี้แหละ นะ เช้านี้ก็แค่นี้ สวัสดีครับ